สวัสดีครับ แอ๊ดพระเครื่องนะครับ เรามาดูเหรียญรวยประทานทรัพย์กันนะครับผม กล่องด้านหน้าก็จะเป็นนะครับเป็นพลาสติกใสนะครับ ก็ เป็นกล่องสี่เหลี่ยมนะครับ ซึ่งก็ลบมุมนะฮะทั้งสี่ด้านนะครับผม เดี๋ยวดูเดี๋ยวเหรียญด้านในกันเลยนะครับผม เหรียญรวยประทานทรัพย์นะครับ ผ้าสักหลาดด้านในก็จะเป็นสีแดงนะฮะ เหรียญนี้นะครับเป็นเนื้อ อัปปาก้านะครับผม จะเหรียญค่อนข้างจะ เงานะครับ เหรียญเนื้ออัปปาก้าลงยาจีวรนะครับผม เป็นรุ่นรวยประทานทรัพย์นะครับ เป็นเหรียญรูปไข่นะครับผม เป็นหลวงพ่อครึ่งองค์นะครับ สังเกตความคมชัดของใบหน้านะครับของหลวงพ่อนะครับเป็นหลักนะครับผม ให้ดูที่ดวงตานะครับ จะเห็นเม็ดตาด้านในนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะซ้อนอยู่ด้านบนที่เห็น ชัดเจนนะครับ ส่วนเปลือกตาด้านล่างก็จะมีความห่างนิดนึงนะครับ ให้ดูริ้วรอยตรง หน้าผากนะครับ เส้นหน้าผากนะครับ จุดนี้เป็นจุดสำคัญนะครับ แล้วก็ขอบด้านข้างของใบหูนะครับ นะจะมีเส้นอยู่ด้านในใบหูนะครับ ให้สังเกตให้ดีนะครับ หูฝั่งทางด้านซ้ายนะครับ ส่วน ตรงมุมปากนะครับ ก็จะมีจมูกมุมปากนะครับ เป็นเส้นนะครับ ที่ตรงใต้จมูกลงมานะครับ ตรงริมฝีปากนะครับ ก็จะมีลวดลายเส้นนะครับ ลงมาถึงลำคอนะฮะให้ดูความคมชัดนะครับ รายละเอียดด้านลึกนะครับ แล้วก็ตรง หน้าอกนะครับ เหนือเกือบถึงหัวไหล่นะครับ ทางด้าน ขวานะครับ ก็จะต่อโค้ดนะครับ ตรงสังคตินะครับ เป็นโค้ดของทางวัด ห้วยด้วนนะครับ ก็คือจะมี ตัววอแหวนนะครับ วอแหวนนี่จะอยู่ทางด้านซ้ายทางด้านล่างนะครับ ส่วนด้านบนนะครับ ก็เป็นจะเป็นหอหีบนะครับ ด้านขวานะครับ ขวาด้าน ล่าง ทางด้านขวานะครับ ก็จะเป็นดอเด็กนะครับผม ก็คือวัดห้วยด้วนนั่นเองนะครับ พอลงยาลงไปนะครับ ถ้าเราส่องกล้องดูนะครับ ความคมชัดความ เห็นตัวอักขระนี่ค่อนข้างจะ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ต้องต้องส่องกล้องดูนะครับ ด้วยด้วยด้วยความละเอียดนะครับของกล้องด้วยนะครับผม โอเคก็ดูองค์ประกอบนะฮะ ด้านล่างของเหรียญนะครับ ก็จะ ปั๊มเป็นชื่อหลวงพ่อนะครับ หลวงพ่อพัด ปุญญกาโมนะครับผม ส่วน number เหรียญเลข number เหรียญนะครับ จะอยู่ทาง ด้านฝั่งซ้ายของมือเรานะครับ ส่วนทางด้านขวานะครับ ก็จะตอกเป็นโค้ดอักขระยันต์นะครับ เลขยันต์นะครับ อยู่ทางด้านขวานะครับ เหนือหัวไหล่นะครับผม เดี๋ยวพลิกดูทางด้านหลังของเหรียญนะครับ รุ่นนี้ เทพรวยเทพประทานพร รวย ประทานทรัพย์ ขอโทษครับ รวยประทานทรัพย์นะครับ เหรียญนี้นะครับ เราพลิกมาด้านหลังนะครับ ก็จะเห็นได้เลยครับ ความคมชัดก็คือ เด่นๆเลยคือเป็นยันดวงนะฮะ แล้วก็มีอักขระ ยันล้อมรอบนะฮะ ตัวยันดวงเนี่ยนะครับผม ส่วนทางด้านซ้ายนะครับ ก็จะปั๊มเป็นชื่อวัดนะครับ วัดห้วยด้วนนะครับผม อำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์นะครับผม ส่วนทางด้าน ขวาของมือเรานะครับ ก็จะปั๊มเป็นชื่อ รุ่นนะครับ จะปั๊มเป็นชื่อรุ่นพิเศษนะครับ ที่ระลึกอายุครบ เก้าสิบเก้า ปีนะครับของหลวงพ่อนะครับผม อันนี้ก็ยังอยู่ในซีลนะครับ เหรียญนี้เป็นรายการที่ สิบสี่ นะครับผม ถ้าใคร ต้องการศึกษาเพิ่มเติมนะครับ เข้าไปดูในรายการได้นะครับ รายการที่ สิบสี่ ส่วนขอบตัดด้านข้างของเหรียญนะครับ ตัดได้อย่างเรียบร้อยนะครับ ใบมีดคมมากนะครับ ลายเส้นแทบจะไม่เห็นเลยนะครับ ลายเส้นเล็กมากครับผม แต่ถ้าจุดสังเกตนะครับ ลายเส้นก็อาจจะมีบ้างที่เป็น เป็นจุดหลักนะครับ ให้ให้สังเกตเส้นใหญ่ที่สุดนะครับ ถ้าเป็นขอบตัดให้ดู เส้น ที่ใหญ่แล้วก็อยู่ระหว่างตรง ไหนของ เหรียญหรือว่าตรงไหนตรงที่ตรงกับตัวอักษรตัวใดนะครับ ตัวหลักตัวใดตัวหนึ่งนะครับผม ส่วนองค์ประกอบก็เป็นเหรียญรูปไข่นะครับ เหรียญรูปไข่ ด้านหลัง พื้นเหรียญจะเรียบนะครับ เงานะครับ เหรียญหูเหรียญกลมไม่ได้เจาะรูนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นกระหนกนะครับ หูเหรียญกลมไม่ได้เจาะรูนะครับ พื้นรู หูเหรียญก็จะเรียบนะครับผม เหรียญรุ่นนี้นะครับก็สวยงามนะครับ รุ่นรวยประทานทรัพย์นะครับผม เอาโอเคนะครับ แอดพระเครื่องนะครับ เหรียญนี้ก็ขอไว้เพียงเท่านี้นะครับ ของหลวงพ่อพัดปุญญกาโมนะครับ อีกหนึ่งเหรียญนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม